โอมแว้น แฮ่นไปทั่วมาแล้วจ้า คลิปนี้เราจะเดินทางจากปางอุ๋งไปกันที่อำเภอปายนะครับ
ใช่แล้ว
จะไปกางเต็นท์กันที่
จุดชมทะเลหมอกหยุนไหล
หรือว่า
หมู่บ้านสันติชล
อ่ามันจะเป็นแบบหมู่บ้านชาวจีนยูนนานนะครับ
ใช่แล้ว
จะเป็นยังไงเดี๋ยวดูพร้อมๆกันนะจ๊ะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะต้องลงดอยละ
ใช่แล้ว
ตอนขึ้นมาเนี่ย
นี่พี่ อืม
ไอ้มังกรแดงเนี่ยขึ้นได้นะครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราลองดูว่าตอนลงจะเป็นยังไง
อืม มันจะหวาดเสียวไหมอย่างนี้เนาะ
เพราะมังกรแดง ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเกียร์ธรรมดา
อืม
เบรกเป็นเป็นเบรกธรรมดา
อืม
ไม่มี เอ บี เอส นะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันว่า น้องจะเบรกไหมเบรกเหม็นหรือเปล่า เนาะ
เราจะปลอดภัยใช่ไหม
อ่ามามาพิสูจน์มังกรแดงกันนะครับ นี่ Suzuki Celerio เครื่องพันซีซีนะจ๊ะ
น้องน้อย
น้องๆของเราไปครับ
ไปแล้วจ้า
พร้อมยัง
พร้อมแล้วจ้า
ไปลุยกันเลยจ้า
ลุยจ้า ลุยจ้า
แค่อ่อนล้อมือเบาๆ
มาแล้วครับข้าวซอยปางอุ๋ง
ข้นมากทุกคน อืม ชิมน้ำก่อนนะ
ซิมเบิงสิจ้า
อืม หอม
อุ้ยอุ้ย
อืม เครื่องมีความเผ็ดแล้วอะน้ำอะ
อ่ะ
อืม ใช่แบบเผ็ดขึ้นมา
อุ้ยเส้น
ตามเครื่องแกงอืม
เส้นเหมือนทำเองปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวชิมเส้นก่อน
เออ
อืม เส้นหนึบมาก
เนาะ
อืม
ข้าวซอยไก่เนาะ
อร่อยอร่อย
นี่นะฮะ ดูดิเขาให้ประกาศดองแบบอย่างนี้เลยจุกๆ
เยอะๆเลย
เยี่ยมไหมจ๊ะ
ขับผ่านเขาผ่านลมที่เบา ทุกทางคือทางที่ใช่ ไม่รีบไม่ร้อนไม่ต้องมีแผนแค่มีเธอก็ feel so
พับแล้วพับอีก
ก้อยๆได้
อืมสาวเนี่ย
อืมเหนือมนุษย์
รถสวนรถสวนค่อยๆครับลงเกียร์สองสบายสบายครับ อ่าเหลือพับนึงเสร็จละหนึ่งสองสามสี่ห้าพับ
อืม
อ่าห้าพับห้าพับเฮ้ยสบายไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วเนี่ย
หมู่บ้านสันติชลทะเลหมอกหยุนไหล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 เปิดยังไงคะเบียร์
อืม
มีฟองนมด้วย เบียร์ปูชิโน่
เสียดายอันฟองอ่ะ อืมเจสครับชนจ้า
อือหือ
เดินทางมาเหนื่อยๆหายเหนื่อยเลยอะทุกคนครับตอนนี้เราถือ เราอยู่กันที่ จุดชมทะเลหมอกหยุนไหล ที่อำเภอปายเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
อือหือ
ก็ออกจากปางอุ๋งมาเนาะมาถึงที่นี่นะครับ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโล
อืม
เราก็ออกมาตั้งแต่เที่ยงเนาะ
ใช่แล้ว
กินข้าวซอยเสร็จมาถึงเนี่ยก็บ่ายสี่โมงเย็นนะครับ
ตอนย้อนมาก
ตอนย้อนตามภาษาเรา
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพูดเรื่องเส้นทางดีกว่านะครับ
อืม
เส้นทาง จากปางอุ๋ง
อือฮึ
มาที่นี่นะฮะ
อืม
ก็คือจากแม่ฮ่องสอนมาที่ปายนะก็สมคำล่ำลือทุกคน อย่างที่เขาล่ำลือไว้ว่าโอ้โหมัน
อย่างนี้แหละ
พับผ้าเยอะ
อืม
แล้วก็เยอะจริงๆ แต่ว่าพับผ้าก็จริงแต่ว่ามันจะขี่ง่ายกว่าทางขึ้นที่เราไป บ้านรักไทยปางอุ๋งนะครับ
บ้านรักไทยปางอุ๋ง
เพราะว่า
ถนนมันกว้างกว่า
อืม เลนมันกว้างกว่ารถหกล้อหกสิบล้อเขาวิ่งกันได้อะอ่าเพราะที่นู่นมันแคบเนาะที่นี่พอง่ายๆก็มังกรแดงแล้วก็สบายๆขี่ขึ้นมาเกียร์สองบ้างเกียร์หนึ่งบ้างนะครับชิวๆก็จุดแวะพักก็เยอะ
อืมใช่ใช่ ใช่ ใช่แล้ว อืม
เนาะจุดแวะพักแบบจุดชมวิว
ใช่แล้ว อืมใช่
เรามาเจอชมวิวแรกแล้วนะ
อ่าจุดชมวิวลุกข้าวหลาม
เออลูกข้าวหลาม
อืมแล้วก็ไปแวะบ้านจ่าโบ
แล้วก็ไป เออไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
อ่า
กินกาแฟกาแฟนี่คือขึ้นชื่อของเขาเลยนะ
ใช่แล้วถ้าผ่านมาแล้วก็แวะเข้าไปหน่อยนิดเดียวเองอือฮึ
เนาะ เออ จากถนนใหญ่เข้าไปมันจะบอกว่าสามกิโลเองนะครับ
ใช่แล้วอือฮึถัดมา
แล้วก็ผ่านมาอีกก็จะเจอ
จุดชมวิวกิ่วลม
เอออันนี้ก็วิวสวย
อืม ใช่มีของขายเยอะตรงนั้น
อ่าของฟงของฝากอะไรเงี้ยเยอะนะครับมีห้องน้ำ
ใช่แวะพักเข้าห้องน้ำก็ได้
ได้ด้วยนะครับ
อืม
ก็ ต่อไปก็มาถึงปายเลย
ใช่แล้ว
เนาะ
อือฮึ
ประมาณนี้รวมถึงไอ้ ระหว่างทางเนาะ
อืม
พวกปั๊มน้ำมันนะครับ ทุกคนก็ เราก็เติมน้ำมันปั๊มสุดท้ายนะก็คือในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ
ใช่
แล้วก็ขี่มาตามทางไม่มีปั๊มนะ จะมีปั๊มอีกทีก็คืออยู่ที่อำเภอปางมะผ้า
อืม ใช่แล้ว
เป็นปั๊มใหญ่ปั๊มพีทีนะครับ
อืมหนึ่งปั๊ม
เนาะก็คือมีปั๊มนี้
อืม
แล้วก็จากอำเภอปางมะผ้ามาถึงตัวเมืองปายเนี่ย ระหว่างทางก็ไม่มีปั๊มนะครับ มีอีกทีก็คือตัวเมืองปายเลยเนาะ
อืม ใช่แล้ว
ยังไงก็วางแผนกันดีๆ
ใช่
ส่วนรถมังกรแดงนี่คือประหยัดน้ำมันมากเลยนะ
ประหยัดมาก
สุดๆเลยอะ แต่เอาเราขี่ไม่ค่อยเร็วด้วยเนาะ
ใช่แล้วถ้าช่วงไหนอากาศเย็นเราก็ไม่ได้เปิดแอร์
ถือว่า โอ้
รับลมธรรมชาติ
สอบผ่าน
ใช่แล้ว
เมื่อกี้แอบ ถามกับพี่เจ้าของที่นะครับว่า
อืม
พี่ครับช่วงนี้ ทะเลหมอกเป็นไงบ้าง เขาบอกว่า
เขาพูดคำเดียวว่าที่สุด
สั้นๆ แค่นี้เอง
เดือนนี้คือสวยที่สุด
เออเรามากันต้นเดือนธันวาคมนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้แหละ
อืม
สวยที่สุดของที่นี่
ใช่หมอกมันจะฟูๆแน่น
เนี่ย ทุกคนดูวิวดูวิว นี่ให้ดูวิวก่อน นี่นะฮะนี่
ๆอืม
อันนี้คือวิวแบบ วิวเมืองปายนะครับ
อืม
เห็นแล้วนะเป็นเมืองปายเลยเนาะ
นนเห็นพระธาตุปะ
นู่น ไกลๆขาวๆนั่นนะครับนั่นคือพระธาตุแล้วนะ
พระธาตุแม่เย็น
อ๋อนี่อยู่ในตัวเมืองปายนะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราจะไปแบบ เดินท่องเดินเที่ยว
ใช่ไปหาอะไรกินไปร้านประจำของเราเลยคือร้าน
เออ อืม
ข้าวมันไก่เจมส์ถ้าสมมติว่าใคร แวะมาอยากไปลองชิมนะ
เออ อืม
สามารถไปได้เลยเดี๋ยวจะบอก
ทุกครั้งที่เรามาปายนะครับ ไม่เคยพลาด
ใช่แล้ว
ข้าวมันไก่เจมอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจ
ใช่แล้ว
เมืองปายเลยหาง่ายเปิดตอนเย็นนะครับ
อืม
อร่อยจริงๆอยากให้มาลอง
ใช่แล้วจ้า
อร่อยจริงจังเลยอะได้เยอะด้วย
อร่อยจริงอืม
เดี๋ยวจะพาไปกินนะครับเดี๋ยวเราก็เย็นๆก็ไปกินข้าวมันไก่เจม
ใช่แล้วก็ อืม
แล้วก็ไปเดินเล่นในถนนคนเดินในปายหน่อยนะครับแล้วก็ค่ำๆเดี๋ยวค่อยขึ้นมานอนที่นี่
ถนนคนเดิน อือฮึ ใช่แล้วจ้ะ
แล้วเดี๋ยวมาดูทะเลหมอกตอนเช้ากันนะครับ ว่าไอ้ข้างหน้าเมื่อกี้
ใช่แล้ว อืมที่มันเป็นโล่งๆเมื่อกี้
จาก อืม
มันจะเป็นทะเลหมอกจริงๆที่สวยที่สุดจริงหรือไม่
อืมพรุ่งนี้รู้กัน
ใช่แล้วจ้ะ
ไปพักผ่อน
พักผ่อนจ้า
ซิวๆจ้า
ซนจ้า
ซิวๆจ้า
ซนจ้า
จนจ้าครับ
But it's good one if you travel want to travel to Pattaya.
ใช่ใช่ Pattaya when I was young, I visit Pattaya many times.
Oh, really?
Of course, yeah, when I was young. Now I
โอ้
<laughs>
am old.
โอ
<laughs> I am old.
้
Pattaya, I don't go. My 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 my
Ah, okay.
อ่า
<laughs>
I สนุกสนุกมาก
อ่า
here.
So you mean like you you love the northern?
Of course, I love North.
Ah.
I love North. I love North, of course. North is like everything is, is different here. People are different.
Mm,
Uh, food is different.
mm,
Like chilling and like slow life here.
mm. Ah, yeah, slow life, kind.
Hi, like the people are so amazing. Wherever you go,
Yeah. Uh,
so amazing people.
yeah.
That's like what I love in, in North.
<laughs>
Yeah.
Ah,
It, like let's say South people also good and everyone is good, nice, but he like more, more,
yeah, yeah. Ah, ah, understand.
more nicer, more chilling, more like and they, and they speak like
Uh, I agree. <laughs>
slowly and you know everything is.
Yeah.
โอมแว้น แฮ่นไปทั่ว Ride the vibe ให้ทั่วไปทุกเมือง Let's fly about
ข้าวมันไก่ที่รอคอยมาแล้วครับ นี่ข้าวมันไก่เจมส์ทุกคน
อืม ใช่
ธรรมดาสี่สิบบาท
สีสันน่ากินมาก
ดูน้ำจิ้มเขาดิ
อื
นี
ม่
ดูข้าวเลยเนาะ
ข้าวสีสวยมากค่ะ
เขาเป็นสีแบบ เหลืองเหลืองทองๆนะ
อืม
ธรรมดาสี่สิบแค่นี้ก็เยอะแล้วนะ
นี่ค่ะ
พิเศษห้าสิบ
อืม
รีวิวหน่อย
อืมรสชาติที่คิดถึง อร่อยมาก ข้าวนุ่มหอม ไก่แบบชุ่มฉ่ำน้ำจิ้มอร่อย
ข้าวมันไก่เจมอยู่ตรงข้ามสถานีโรงพักเมืองปายนะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
อืมจุกๆวันนี้ครับสี่สิบบาท
Ride the vibe ให้ทั่วไปทุกเมือง Let's fly about a tour. Just you and me on this open road เปิดเพลงดังตั้งร้องสุดคอโลกกว้างแค่ไหนก็ไม่กลัว โอมแว้น แฮ่นไปทั่ว Yeah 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 กาแฟริมทางกับหมอกบางๆเธอหันมายิ้มให้ฉันถึงสีทองกับเพลงในฝัน ทุกจังหวะมัน perfect กัน Skip the rules, skip the map G P S เราโยนทิ้งไป แค่มีเธออยู่ข้างข้างใจ ขี่ไปไหนก็ได้ได้ได้โอมแว้น แฮ่นไปทั่วลุยให้
มาครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสถานที่
ใช่แล้ว
ที่นี่กันดีกว่านะครับ ที่นี่คือจุดชมทะเลหมอกหยุนไหล
ใช่ค่ะ อือหือ
อยู่ที่หมู่บ้านสันติชน
ใช่แล้ว
อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับทุกคน ก็จุดเด่นที่นี่คือมันเป็นเหมือนกับหมู่บ้านชาวจีนยูนนานเนาะ
ใช่แล้ว
เขาจะแต่งเป็นจีนจ๋าเลยอะ
อืม
สวย
ใช่
สถานที่เขาแบบเขาทำได้ดีมากเลยนะ
อยู่แบบ อืมอยู่แบบบนเนินเขาแล้วก็มีตกแต่งประดับด้วยโคมไฟจีนแล้วก็หันหน้าออกไปเห็นวิวเมืองปาย
อ่า
อืม
ไฟโคมไฟจีนเนี่ยเปิดทั้งคืนนะครับ
ใช่
ก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นที่สูงเนาะ
อืม
ในเมืองปายนะก็สามารถชมวิวกลางคืนได้และชมทะเลหมอกได้
ใช่แล้ว ใช่
ตามชื่อเขานะครับก็
อืม
ที่นี่มีบริการทั้งกางเต็นท์
อืม
นะครับอย่างเรามากางกันเนี่ยก็เรามาช่วงธันวาคมเนาะ
ใช่แล้ว
ค่ากางคนละสองร้อยนะครับ
อืม
ก็มีเต็นท์ให้เช่าด้วย
อืม
นะครับมีบ้านพักด้วยเป็นบ้านดิน
ใช่
ก็น่ารักดีนะ
อืม
อะไรอีก
ก็พวกสิ่งอำนวยความสะดวกไหม
อ่า
อืม
ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะถ้ามากางเต็นท์ก็ห้องน้ำที่นี่คือสุดยอดนะครับห้องน้ำมีเยอะมีหลายจุดแยกชายหญิง
อืม ใช่ อืม
ในห้องน้ำเนี่ยมีเครื่องปั๊มอุ่นด้วย
ใช่แล้ว
มีที่ล้างนงล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ก็ค่อนข้างสะดวกสบายมีแยกส่วนกันเองทั้งหมดเลย
เสียอย่างเดียวไม่มีกระจกที่ห้องน้ำ
อ๋อเออใช่ใช่ <laughs> ไม่มีกระจก
<laughs> แล้วที่นี่ก็ยังมีอ่างล้างจานให้ด้วยถังขยะนะครับ
อืม จุดทิ้งขยะ
จุดเสียบปลั๊กไฟให้
อืม
จุดเสียบปลั๊กไฟจะอยู่ที่ซุ้ม
ใช่แบบนี้อือฮึ
นะฮะ ในซุ้มนี่นะครับก็คือจะมีแบบให้เสียบหลายจุดเลย
ใช่
อะไรอีก
แต่ที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งนะคือตรงจุดกางเต็นท์เนี่ยเขาจะมีเป็นเนี่ยเป็นโคมไฟอย่างเงี้ยห้อยแบบเรียงกันหมดเลยอะเป็นไฟส่องสว่างให้ตลอดทั้งคืนนะ
เออ อ่า ไม่มืด
อืมใช่ไม่มืดแถมสวยด้วยอืม
อ่า อ่าฮะ แล้วที่นี่ก็ยังมีสัญญาณโทรศัพท์นี่คือไม่ต้องห่วงนะครับชัดทุกเครือข่าย
อืม
อ๋อแล้วไม่มีที่นี่ไม่มี Wi-Fi บริการเนาะ
ใช่แล้ว
แต่สัญญาณโทรศัพท์ดีนะครับ
อือฮึ ใช่แล้ว
อะไรอีกล่ะอ๋อมีร้านค้าด้วย
อืม
ร้านขายของฝาก โอ้ร้านขายมันโถขายชา
อืม ใช่
ไข่ลวก
กาแฟสด
กาแฟสด
มาม่ามีข้าวต้มด้วยตอนเช้าเห็นคนกินอยู่
อ่า
คือค่อนข้างจะสะดวกสบายครบครันเลยนะ
มีขายมีขาย อืม
อืม
ส่วนใครที่ไม่ได้มานอนมาพักที่นี่ก็สามารถมาเล่นมาเที่ยวได้นะครับก็จะมีค่าบริการคนละยี่สิบบาท
ใช่ ใช่
ไม่แพงเลยนะ
อืม
คุ้มค่าเพราะวิวสวยมากๆอ่า
จริงจริงเขามีเห็นให้เช่าชุดถ่ายรูปด้วยนะ <laughs> ใช่เช่าชุดจีนนะถ่ายรูปด้วยนะ
เอาละ <laughs> แล้วก็มีแบบห้อยกุญแจแบบเกาหลีอ่ะ
แต่ว่า อ่าใช่ใช่ใช่แต่นี้จะเป็นแบบจีนๆเนาะแล้วก็มีพวกของที่ระลึกของฝากก็มีนะ
อ่า เออ อืม
เออมาซื้อบนนี้ก็ได้อืม
ถ้ามีโอกาสมาเมืองปายแนะนำให้มา
ใช่แล้ว
ไม่ควรพลาด
ใช่แล้ว
นะจ๊ะ
อืม
มีอะไรอีกไหมจ๊ะ
ก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่มากางเต็นท์
อ๋อ
คือคุณต้องเตรียมตัวสำหรับการตื่นเช้าตื่นเช้าในความหมายคือบางทีอาจจะแบบ
อืม
ก่อนหกโมงอีกนะเพราะว่าจะเริ่มมีฝูงชนเขามาดูทะเลหมอกกัน
เอออย่างเมื่อเช้าเนี่ยประมาณหกโมงเนาะ
เราตื่นแน่นอน อืม
เราอยู่ในเต็นท์จะได้ยินเสียงเหมือนคนนักท่องเที่ยวจากข้างนอกครับเขาเริ่มมา
ใช่
ตอนเช้ามาดูหมดทะเลหมอกกันนะเนาะ
ใช่แล้ว
เออเยอะอยู่เยอะอยู่เจ้าเจ้าอยู่
อืม <laughs> ใช่เจียวจ้าวอยู่ก็ต้องเตรียมตัวตื่นนิดนึง
<laughs> อืม อ่าวันนี้เราไปไหนต่อ
จะไปแช่น้ำร้อนแก้เมื่อยซะหน่อย
อ่ามีชื่อไหม จำไม่ได้
บ่ออะไรบ่อน้ำร้อนท่าปาย
<laughs> อ่าอยู่ในตัวเมืองปายนะครับเดี๋ยวแวะแช่น้ำร้อนกันก่อน
ใช่แล้ว อืม
หาอะไรกินแล้วเดี๋ยว ลงจากเมืองปายเราจะไปกันที่เชียงใหม่เนาะ
ใช่แล้วจะเข้าเมืองไปเจอกับแสงสีเสียงค่ะ
อ่า อ่าไปตอนย้อนในวันหยุดวันนี้วันที่ห้าธันวาคม
ใช่แล้วจ้ะ
คนเยอะแน่ๆเชียงใหม่อ่ะ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวไปหาพี่ๆเพื่อนๆที่เชียงใหม่ด้วยเนาะ
ไปจ้า
ไปจ้า
เชียงใหม่ระเบิด
เออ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 คึกคักมากอากาศเย็นสบาย
ใช่แต่ว่าต้องอยู่ในร่มนะเดินข้างนอกคือร้อนมาก
ลุยให้มันมันอยู่ใน เอ็ม วี ถนนนี้คือ dance floor Jump on the seat we ride so free สิ่งของฟ้าไม่ไกลเกินมือ เปิดใจแล้วไปให้ทั่ว โอมแว้น แฮ่นไปทั่ว Yeah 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 Oh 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 ถนนที่เรียกก็กลายเป็น stage Oh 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 เมื่อมีเธอเคียงข้างฉัน
มาแล้วครับ ผมแม่มีติ๊กเกอร์เข้าแล้ว เดี๋ยวให้พี่โดมติดให้นะครับวันนี้
นี่เลยไหมอันนี้เลยใช่ไหม
หน่อยบรรดาเล็งให้หน่อยหรือว่าขวาอีก
จะประมาณนั้นไหม
ขอบคุณครับพี่โดมขอบคุณมากครับไว้เจอกันนะพี่ขอบคุณมากนี่
เดี๋ยวเราจะไปเยือนที่ชลบุรีนะครับ
ใครเจอทักได้นะครับนี่
แล้ว
โอมแว้น แฮ่นไปทั่วมีติ๊กเกอร์แล้ว
ใช่แล้ว
น่ารักบองแบลมากนะ
ใครอยากได้อยู่เชียงใหม่มาได้เลยนะ
ร้านนี้ร้านนี้นี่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  เอ็กซ์ ทู Dome Sticker
Good morning ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอคนนี้อีกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มา
เราจะเจอ
มาวิ่งหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
ไม่
เขามาชวนชวน
ไม่เจอจำได้จำได้
ใช่เจอเขาแล้วก็เจอกันเออเดี๋ยวครับพี่โน้ตมาทำอ่า
ครบแล้วไง ชาวกรุงเทพคนคนใดสนใจสูตรเราขายสูตรนะคะ
อันนี้คือจะขายสูตรนะไม่อยากขายแล้วนะคะจะหนีไปเที่ยวแล้ว
เราจะเปลี่ยนแนวนะ
สนใจทักมาได้เลยค่ะหนึ่งหมื่นบาทถ้วน
อุ้ยจริงไหมเนี่ย
เองจริง
มาแล้วนี่ก๋วยเตี๋ยวร้านอีสองผัวเมียนะครับ
ใช่แล้วจ้า
เด็ดสุดในเชียงใหม่แล้วเนี่ย
ถูกต้องจ้าพิกัดแถววัดสวนดอกเลยจ้า
เนาะ
ร้านไม่ดังแต่หมดทุกวันนะ
นี่อยู่ซอยข้างวัดสวนดอกนะครับ
น้ำซุปอร่อยมากทุกคน
เหมือนเดิมใช่ไหมอร่อยเหมือนเดิม
อร่อยอร่อยเหมือนเดิม
พี่อ้วนกับพี่ลุงอะไม่ได้เล่น TikTok
เส้นเหนียวนุ่มทุกอย่าง
เขาเขารีวิวมันมาจาก TikTok เป็นคนบอกมาจาก TikTok TikTok
ไปแล้วครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
นะจ๊ะเที่ยว
แน่นเลยนะ
นี่ทำอะไรกัน
แน่นเลยนะเราเนี่ย
แล้วเดี๋ยวนี้ทำอะไรกันอ่ะ
ทำหลายอย่างแต่ว่าหลักๆเก็บปลูกต้นอ่อนทันตะวันค่ะ
โอ้ยเดินเก่งมากเก่งเลย